วิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องของเล่นและของใช้ ตอนสมบัติที่สังเกตได้ของวัสดุ วัสดุแต่ละชนิดที่นำมาทำเป็นของเล่นและของใช้อาจมีสมบัติที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัวอย่าง สมบัติของวัสดุแต่ละชนิดกันค่ะ สี สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน ความแข็ง ความแข็ง แข็งโป๊กเลย ความนุ่ม โอ้ นุ่มจังเลย พื้นผิว ความเรียบ เรียบเลยค่ะ ความขรุขระ โอ้โห ตะเป็นตะปุ่มตะป่ำเลยดูสิคะเนี่ย การยอมให้แสงผ่าน ความใส ใสแจ๋วเลยค่ะ มองทะลุเลย ความขุ่น โอ้มองไม่ค่อยชัดเลยนะเนี่ย ข้างในมันอะไรแล้วเนี่ย ขมุกขมัวเลย ความยืดหด ยืดได้ หดได้ ยืดไม่ได้ ยืดไม่ได้เลยค่ะ บิดงอ บิดงอได้ บิดงอไม่ได้ โอ๊ยทำไมมันงอไม่ได้เนี่ย ทั้งหมดนี้ก็คือสมบัติที่สามารถสังเกตได้ของวัสดุที่นำมาทำเป็นของเล่นของใช้ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะครูนกเล็กก็มีโจทย์ให้เด็กๆตอบคำถามค่ะ ว่าในมือครูนกเล็กนี้คืออะไร และใช้วัสดุอะไรมาทำสมบัติของวัสดุที่สามารถสังเกตได้คืออะไร และเป็นของเล่นหรือของใช้ค่ะ วันนี้ครูนกเล็กลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย